ที่ เดี๋ยวคงมา ก็สำหรับวันนี้ตามที่ครูได้นัดหมายไว้นะคะว่า ครูจะอธิบายเรื่องของรสของวรรณคดี ของสันสกฤตนะคะเพราะว่าสันสกฤตเนี่ยเขาจะละเอียดอ่อนในเรื่องของการแยกแยะ อรรถรสอารมณ์มากกว่าไทยนะคะมีถึง9รสด้วยกันนะคะแบ่งออกเป็น9ชนิด ซึ่งบางชนิดเนี่ยก็จะเหมือนรสวรรณคดีของไทยนะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะว่ารสวรรณคดีไทยก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูรูป ถ้าชมความงามความสวยคือ เสาวรจนีนักเรียนมีเทคนิคการจำฟังครูด้วยอ๋อนักเรียนไปหยิบกระดาษมา short note ได้เลยสั้นๆนะเวลาทำข้อสอบใน Google Form นักเรียนจะได้ทำคะแนนได้มากๆนะ ก็เอามาจดย่อๆได้เพราะว่าเวลาสอบใน Google Form เนี่ยนักเรียนก็มานั่งเปิด YouTube หรือมานั่งเปิดคลิปที่ครูกำลังสอนนะตอนนี้ส่งให้ไปอ่ะมันลำบาก เพราะฉะนั้นเอากระดาษมาโน้ตย่อๆนะ คือภาษาไทยใช่ไหมรสของวรรณคดีไทยอย่างเงี้ยถ้าเจอความงดงามนะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเราเรียกว่า เสาวรจนีเราก็จำง่ายๆเสางามก็ได้นะเสาวรจนี ซึ่งจะตรงกับของสันสกฤตว่าอะไรเดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะคะ อันนี้ทวนให้นิดนึงสำหรับรสวรรณคดีไทยอันนี้เหมือนกับเศร้าๆนะคะเหมือนกับนางในวรรณคดีคนนี้เศร้า ก็เป็นสัลปังคพิสัยนะคะอารมณ์เศร้า หรือเรื่องมัทนพาธานะ นางมีความเศร้าตลอดเลยนะคะเป็นความรักที่ผิดพลาด ก็สัลปังคพิสัยอารมณ์เศร้า ถ้าอารมณ์ความรักของหญิงชายหรือหนุ่มสาวหรือหนุ่มเกี้ยวสาวเราเรียกว่า นารีปราโมทนะคะนารีคือผู้หญิงชื่นชมผู้หญิงยินดีกับคำชมของผู้ชายนั่นหมายความว่าผู้หญิงก็ต้องมีใจให้ด้วยกับชายคนนั้นนะคะ อันนี้ครูให้แค่3รสนะรสที่แสดงความโกรธครูไม่ได้เอารูปมาให้ดู มันก็จะกล่าวถึงต่อไปคือรสของวรรณคดีสันสกฤตนะคะ ในตำนานนะนาฏยศาสตร์หรือนาฏยเวทนะคะของพระพจมุนีก็คือฤาษีนะคะบอกว่าคุณสมบัติของตัวละครในสันสกฤตเนี่ย ต้องมีถึง9รสด้วยกัน มีอะไรบ้างคือ สลิงคารรสนะคะ หาสยรสกรุณารสรุทธรสวีรรส พยานกรส พิพัสรสอภูตรสและสารติรสนักเรียน บางคำเนี่ยเราสามารถ เดาได้เลยว่ามันต้องเกี่ยวกับอะไรอย่างเช่นคำที่หนึ่งนะคะ สลิงคารรสก็ครอบครัวก็ต้องมีความสุขมีความรัก แต่นักเรียนอาจจะ ไม่จำแล้วก็อาจจะลืมนะอันนี้เป็นรสของนารีปราโมทตรงกับภาษาไทยนะ สลิงคารรสนี่ตรงกับ นารีปราโมทคือเรื่องของความรัก ภายในครอบครัวความรักหนุ่มสาวความรักของพ่อแม่นี่นะ ต่อไป หาสยรสนักเรียนนึกถึงหันษาหันษาหันษาแปลว่าความสุข ความร่าเริงความสนุกสนานนี่อันนี้ได้เลย อันนี้ก็น่าจะจำได้ง่ายกรุณารส หาสยรสนี่ไม่ตรงกับของไทยเลยค่ะนะสนุกหันษาของไทยไม่มี กรุณารสกรุณารสก็ คือมีความเมตตามีความกรุณา ก็เห็นใครเศร้าแล้วก็ให้ความรักให้การปลอบเขาก็เหมือนกับ สัตว์อะไรนะ ศรัทธาสัลปังคพิสัยโอเค กรุณารสก็ตรงกับสัลปังคพิสัยค่ะ ต่อไป รุทธรสรุทธรสนี่ก็เกี่ยวกับความกล้าหาญ วีระรสนั่นเองโทษทีเกี่ยวโทษทีค่ะครูจำผิดอ่ะแล้วเนี่ยรุทธรสรุทธรสนี่ก็คือพิโรธพิโรธแปลว่าโกรธ ส่วนอันนี้วีระรสใกล้เคียงกันวีระรสคือความกล้าหาญ รุทธรสก็ตรงกับพิโรธวาทังนะคะพิโรธวาทังรุทธรส พิโรธวาทัง ส่วนวีระรสก็คือความกล้าหาญในเรื่องอย่างเช่นเรื่อง ลิลิตะเลงพ่ายนะพระนเรศวรของเรา ต่อไปพยานกรสพยานกรสได้เรียนดูลักษณะพยะพยะแปลว่าภัยภัยอันตรายแสดงว่าตกใจตื่นเต้นลักษณะนี้นะ ต่อไปพีพัสรสเดี๋ยวจะดูว่ามันคืออะไร มันมีรสความแปลกตกใจประหลาดใจอะไรทำนองนี้ด้วยนะอภูตรสและสารติรสสารติรสนี่สารติ เราจำเลยสันติสันติสงบสุข ดูทีละตัวเลยนะคะ สลิงคารสลิงคารรส หรือออกสลิงคารรสแล้วแต่เป็นภาษาสันสกฤตนะคะ คือรสแห่งความรัก มีอะไรบ้างพรรณนาความรักของหนุ่มสาว สามีภรรยา ผู้ใหญ่กับผู้น้อยบิดามารดากับลูก หรืออาจจะเป็นความรัก เกี่ยวกับสิ่งของที่มีคุณค่า อันนี้ก็ยกตัวอย่างความรักของหนุ่มสาว ความรักของครอบครัว ก็ตัวอย่างนะคะ นักเรียนอ่านในโจทย์เลย แล้วเดี๋ยวครูแปลครูไม่ต้องอ่านนะคะก็บอกว่า แม้นสิ้นแผ่นดิน สิ้นฟ้า สิ้นมหาสมุทรไปนะคะ แต่พระอภัยมณีก็ไม่หมดความรักที่มีต่อนางละเวง เพราะตอนนี้คือไปเจอรูปนางละเวงวัณลา ซึ่ง <coughs> เป็น รูปวาดที่ ลงสีน้ำมันด้วยเสน่ห์นะคะใช้สี แฝงด้วยเสน่ห์ ลงไปในภาพนั่นเองนะคะก็ พอเห็นแล้วพระอภัยมณีก็บอกว่า แม้นหากเกิดใต้ภพ ใต้น้ำก็จะขอพบนาง ละเวงวัณลาไม่ให้พลาดนะคะ หากนางละเวงวัณลา เนื้อเย็นก็คือเป็นห้วงมหรรณพก็คือ เป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาล ส่วนใครอะพระอภัยมณีก็บอกว่าเขาก็จะขอเป็นปลานะว่าอยู่ในน้ำมหาสมุทร หากนางละเวงวัณลาเป็นดอกบัวนะอีหนาไม่ใช่อีเหนาพระอภัยมณีก็จะบอกว่าตัวเขาก็จะขอเป็นแมลงภู่ คอยบินชมดอกบัวนะคะ หากว่านางละเวงวัณลาเป็นถ้ำนะเป็นถ้ำอำไพแปลว่าทองนะคะ จะพูด ส่วน ใครอ่ะพระอภัยมณีอ้าวทำไมวันนี้ติดขัดพระอภัยมณีก็จะขอเป็นราชสีห์ ก็จะอยู่ในถ้ำทองของนางละเวงวัณลานั่นเอง ก็บอกว่าจะขอติดตามนวลละอองทุกพระทุกชาติทุกภพไป นี่เรื่องพระอภัยมณี นางละเวงวัณลา ก็เป็นฝรั่ง ต่อไปหาสยรสนะหาสยรสคือรสของความสนุกสนาน ความขบขันครูให้จำหัสหันษานะคะ ก็แสดงถึงความสนุกสนานร่าเริง จนกระทั่งอาจจะหลงลืมไปชั่วขณะนี้มีภาพว่าสนุกนะ ยกตัวอย่าง เมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอก กลัวหายใจไม่ออกเมื่ออาสัน จะโจรน้ำให้ตายไปตามกัน ก็กลัวจระเข้มันจะฆ่าไป อันนี้เรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ เมียจะโจรน้ำตายก็กลัวจระเข้คาบเมียจะเอาเชือกมาผูกคอหลายครั้งเลยนะก็กลัวเจ็บนะ ที่แรกเอาเชือดคอก่อนเอามีดมาเชือดคอก่อนก็กลัวเจ็บนะ พอจะเอาเชือกมาผูกคอ ก็กลัวเชือกเส้นใหญ่มันจะรัดต้นคอหายใจไม่ออกอันนี้ขำๆเรื่องขุนช้างขุนแผน ต่อไปกรุณารสรสแห่งความเมตตานะก็เกิดหลังจากที่อ่านแล้วเกิดความรู้สึกเศร้าโศกในอย่างเช่นในเรื่อง อะไรคะ เรื่องขุนช้างขุนแผนนะจากภาพที่ท้องพระโรงที่ สามครอบครัวคือขุนช้างขุนแผนและนางวันทอง ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวพระวันวสาแล้วก็ พระพันวษาก็บอกว่าต้องประหารนางวันทองตัวต้นเหตุความจริงตัวต้นเหตุนี่ก็คือ สองหนุ่มก็คือขุนแผนกับขุนช้างซะมากกว่านะ นางวันทองนี่เป็น ผู้รับเคราะห์นะเพราะฉะนั้นก็น่าสงสารกรุณารสนะ ยกตัวอย่าง แต่อันนี้ครูยกตัวอย่างเรื่องพระอภัยมณีนะคะสินสมุทรสงสารแม่นะก็มองดูรูปของแม่ที่แปลงเป็น จากรูปที่แปลงเป็นสาวสวยอะไรเนี้ยก็กลายเป็นรูปที่แท้จริงคือเป็นรูปของนางผีเสื้อสมุทรนะสินสมุทร พอเห็นแม่ก็สงสารนะชำเลืองแลน้ำตาไหลนะ ก็กราบแม่แล้วก็บอกว่าลูกกลัวแม่มาก เมื่อวานแม่ตีลูกน้อยไปหรือเปล่าเนี่ยมือลูกยังระบมเลยกระดูกลูกแทบจะหักออกมา ลูกรู้ว่าแม่รัก แต่ว่าไม่ใช่ว่าลูกหนีมาเพราะลืมบุญคุณ ถึงตัวลูกจะไปแต่ใจของลูกก็ยังคิดถึงแม่ ลูกจะตามพ่อไปทำธุระจะไปหาย่าไปหาปู่แล้วเดี๋ยวลูกจะกลับมานะแม่อย่าโกรธแล้วแม่กลับไปนอนอยู่ในถ้ำไปรอลูก อยู่ในถ้ำเถิดนะ ก็แปลได้ตามนี้นะคะก็เป็นอารมณ์สงสาร แต่ว่าทำไมนางผีเสื้อก็ไม่เชื่อใช่ไหม นางผีเสื้อก็ไม่เชื่อก็ยังติดตามนะคะ คือสินสมุทร ดักหน้าไว้เพราะว่าพระอภัยมณีว่ายน้ำช้าอยู่แล้วสินสมุทรว่ายน้ำเร็ว เพราะมีแรงของเป็นลูกยักษ์ ต่อไป รุทธรสหรือเราทรสนะคะก็ความโกรธ พิโรธนะตรงกับพิโรธวาทังนะคะ จำไว้จดไว้ด้วยนะพิโรธวาทัง ก็บรรยายความขุ่นเคืองความไม่พอใจไม่ชอบ อันนี้ก็เป็นรูปของหนุมานอมพระพรากลัวว่าใครจะมาลักพาตัว พระรามไปนะซึ่งก็อยู่ในตอนที่ตอนศึกมายาลาภค่ะนักเรียน ตรงเนี้ยตัวเล็กๆเนี่ยสองกล้องเนี่ยมายาลาภ มีกล้องเป็นกล้องปล่อยยาไปแล้วก็สลบแม้แต่หนุมานก็สลบไปด้วย เคืองแค้นโกรธแค้น ก็จะมีอันนี้ อสุรีคือนางผีเสื้อสมุทรนะพอได้ฟังก็โกรธสินสมุทรเหมือนเอาไฟมาไหม้ทาตัวมาไหม้ตัวเลยนะคะก็เลยบอกว่าช่างมาหลอกลวงกลับกรอกดีนักช่างมาพูดดีนัก ถ้าหากว่าแม่พูดดีๆแล้วไม่ฟัง ก็ระวังให้ดีนะก็บอกว่า จะจับตัว ให้ไปพาไปหาพ่อ แล้วพอเจอพ่อแล้วจะหักคอให้ตายตอนหลังเลยนี่ แล้วก็นางก็โกรธตวาดแผดเสียงดังนะคะ บอกว่าอีเด็กเกเรอีเด็กเหลวไหลไม่ต้องมาพูด เฉยใสให้กูเชื่อฟังอะไรทำนองนี้นะ ถ้าอารมณ์ไม่พอใจโกรธ นี่ก็เป็นรูปผีเสื้อสมุทรที่น่ากลัว อยู่ในอารมณ์โกรธนะคะ ต่อไปรสที่ห้าวีระรสอันนี้จำง่ายวีระวีระบุรุษวีระสตรีความกล้าแสดงความกล้านะ ก็บรรยายถึงผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีชื่อเสียงที่เป็นผู้นำนะแสดงความกล้าหาญอย่างเช่น เรื่องลิลิตะเลงพ่ายนะคะ ก็ชนช้าง ตัวอย่างนะคะสองโจมสองจู่จ้วงบำรูนะตามระบอบบำรูก็คือตามลักษณะของการรบ สองนะที่นี้ก็คือสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชนะคะจู่จ้วงก็คือใช้ของ้าวนะที่มีไม้ยาวๆแล้วก็ ปลายก็เป็นแบบมีดแหลมๆนะก็ต่างฝ่ายต่างก็ ต่อสู้กันเนี่ยสองขัตติยะก็คือกษัตริย์ทั้งสองพระองค์นี้ก็ใช้ขอในการรบบนหลังช้างนะคะกระลิงกระล่องก็แปลว่าว่องไวนะด้วยความว่องไวนะ ด้วยความช่ำชองทำ ด้วยความเชี่ยวชาญในการรบนะควานช้างก็ขับช้างเข้าไปใกล้ๆนะทั้งสองพระองค์ก็เขียว อะไรนะสู้รบตบ มือกันอย่างเอาแพ้เอาชนะกันเลยนะไม่ยอมลดลาวาศอกเลย บนหลังช้างนี่ก็มีภาพให้เห็นชัดๆว่าทั้งสองพระองค์ก็ต่อสู้ตอนนี้เป็นภาพที่องค์พระนเรศวรใช้ของง้าวฟันพระเศียรองค์พระมหาอุปราชขาดบนหลังช้างทันที วีระรสนะต่อไป พยานาครสคือได้เรียนดูคำว่าพยะนึกถึงคำว่าภัย เรามีภัยเจอภัยแล้วก็ตกใจใช่ไหมตื่นเต้นตกใจกลัวเพราะฉะนั้นจำเทคนิคการจำ อย่าลืมจดนะคะจดเอาไว้เทคนิค จะได้ไม่พลาด อันนี้ก็เมื่อเห็นภัยอันตรายนะคะ หรือสิ่งใดที่เป็นสัตว์ร้าย ก็ตกใจแสดงถึงความตกใจ กลัว ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างบทประพันธ์นะคะ ก็ มีรูปให้เห็นก่อน แล้วชี้หน้าด่าอึงหึงนางเงือก ทำซบเสือกสอพลอยอีตอแหล เห็นผัวรักยักคอทำท้อแท้ พ่อกับแม่มึงเข้าไปอยู่ในท้องกูนางผีเสื้อกิน เงือกพ่อเงือกแม่ไปแล้วนะคะแล้วก็มาบอก เงือกลูกสาวทำปั้นเจ๋อเย่อหยิ่งมาชิงผัว ระวังตัวมึงให้ดีอีจองหอง พลางเขียวเข้นอ่ะพลางเขียวอ่ะพลางเข็นเขี้ยวเคี้ยวกรามคำรามร้อง ร้องเกิดก้องโกลาลูกตาโพรงก็อันตรายจะมาเข้าใกล้นะใครเห็นนางผีเสื้อก็จะต้องหวาดระแวงกลัวนะอันนี้ พยานกรส ต่อไป พีพัสรสพีพัสรสคือความรังเกียจ ความรังเกียจความชังชิงชัง รังเกียจชิงชัง มันก็ไม่มีอยู่ในรสวรรณคดีไทยนะครูก็ไม่ได้เปรียบให้ ก็บอกว่า ผู้อ่านรู้สึกชิงชังตัวละคร ตอนนี้ก็ตอนที่ กรมการนอนทดน้ำนอนทดน้ำคือนอนขวางน้ำเอาไว้ไม่ให้น้ำไหลไปทาง กองทัพของพระรามนะกรมการนี่เป็นน้องของทศกัณฐ์นะเป็นคนที่สองในบรรดายักษ์ ทศกัณฐ์เป็นพี่ใหญ่แล้วกรมการก็เป็น น้องนะ ก็แปลงร่างได้ มีไม้ตะบองเขานะ แปลงร่างได้ใหญ่โตมโหฬาร นอนขวางน้ำไว้ไม่ให้น้ำ ไหลมาทางกองทัพของพระรามนี่ก็เห็นแล้วก็ชิงชังใช่ไหม ทศกัณฐ์นะคะมาดูตัวอย่าง มีภาพประกอบ พระโยคีชี้หน้าว่าอุเม ยังโวเววุ่นวายอีตายโหงชี้หน้าด่านางผีเสื้อ เพราะหวงผัวมัวเมาเฝ้าตะโกง ว่ากูโกงมึงก็ตกนรกเองคือผีเสื้อสมุทรเนี่ย ว่าฤาษีว่าซ่องสุมผู้คนหลายชาติหลายภาษาเนี่ยมันน่านับถือไหม แล้วมายุ่งกับผัวผัวเมียเมียยุ่งกับครอบครัวเนี่ยมันน่านับถือไหม พระโยคีก็โกรธมาว่าท่านเป็นแบบนี้นะก็เลยบอกว่ามาว่ากูมึงอะตกนรกมาว่า ฤาษีชีไพรมึงอะบาปกรรมตกนรกไปนะ อียักษ์สาตาโตโมโหมาก รูปก็กากรูปก็กากก็คือเศษมนุษย์เศษคนเศษอะไรเนี่ยรูปร่างหน้าตาไม่เป็นที่น่าพอใจเลยนะปากก็เปราะปากก็ยังมาเลาะร้ายมาด่าว่าฤาษีชีไพรอะไรอย่างนี้นะ ฤาษีก็เลยว่าบอกว่า นมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตงดูสิเนี่ย นมมึงเนี่ยอย่างกระโปรงเลยอย่างกระโปรงเอามาใส่เลยนะตรงเตงผัวของเองเขาระอาไม่น่าชม ใครเป็นผัวมึงก็คงจะต้องรังเกียจรูปร่างหน้าตามึงก็ว่าไปด้วยความชิงชังนะคะ ต่อไปรสที่8รสที่8คืออัพภูตรสนะอันนี้คือประหลาดใจ แสดงถึงความแปลกประหลาด ครูมีลูกศรว่าประหลาดใจยังไง จากรูปร่าง ตื่นเต้นตกใจว่าไม่น่าเป็นไปได้เลย เช่น นางผีเสื้อจำแลงใช่ไหมนางผีเสื้อจำแลงยกตัวอย่าง ก็กลับกลายมา พอสินสมุทรเจอเข้าอีกครั้งหนึ่งตกใจนะประหลาดใจ นี่คือแม่ของเราหรือทำนองนี้อัพภูตรส รสแห่งความประหลาดใจพิศวงงงงวย ครูก็มี สินสมุทรหยุดดูนะนางผีเสื้อให้ดูรูปก่อน ก็เห็นผิดพักมารดาน่าสงสัย นักเรียนคำว่านิมิตกับคำว่าสงสัยนี่เป็นคำโบราณเขียนนะคะ ไม่ใช่ว่าครูเขียนผิดนะคะ เห็นแม่มีนิมิต เคยมีนิมิตคือมีรูปกายที่สวยงาม สงสัยว่าเอ๊ะไอตัวที่มาขวางอยู่กลางน้ำเนี่ยมันคือสัตว์อะไรนะ แล้วร้องถามตามภาษาเป็นทารกนี่สัตว์บกหรือสัตว์น้ำดำหนักหนานะ เป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำเนี่ยตัวดำเมี่ยมเลยนะ แล้วมากระโดดกระโจนโครมครามตามเรามาเนี่ย จะมาทำร้ายเราจะมาทำท่า ร้ายเราจะมาทำร้ายเราอีท่าไหน เราก็อยากจะรู้ว่าเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่เป็นทำนองนี้ ก็ ต่อไปรสที่9คือสันติรส รสของความสงบความสุขความเยือกเย็น ครูให้ดูภาพค่ะ แล้วนักเรียนจะเห็นความสงบเยือกเย็นจริงๆนะ สงบเยือกเย็นน่าไปเที่ยวจัง ก็ ยกตัวอย่าง พระฤาษีสอนนะคะขนาดนั้นค่อนดึก ศึกสงบก็คือยักษ์ก็ตายไปแล้ว ต่างนอบนบนับถือพระฤาษี ไม่กิบเกลียดเงียบสงัดทั้งปฐพี พระโยคีเทศนาในอาการ คือรูปรสกลิ่นเสียงไม่เที่ยงแท้ ย่อมเฒ่าแก่เกิดโรคโศกสงสาร ความตายหนึ่งพึงให้เห็นเป็นประธาน หวังนิพพานพ้นทุกข์สนุกสบาย อันศีลห้าว่าอย่าทำให้จำตาย คืออย่างงดศีลทั้งห้าต้องถือศีลห้าไว้จนตายนะ จะตกอบายภูมิขุมนรก คือถ้าไม่มีศีลห้าเนี่ยตกนรกแน่นะ พระฤาษีก็สอน ก็ยังมีชั่วโมง เหลืออยู่เดี๋ยวครูจะทวนให้ นะคะแล้วอย่าลืมพอหมดชั่วโมงตรงนี้หลังจากครูทวนให้แล้ว นักเรียนลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะทุกคนครูคิดว่าพิชยาก็คงเข้ามาแล้วมั้ง เข้าไปสอบใน Google Form แล้วเดี๋ยวครูจะโยนลิงก์ไปให้นะ ตอนนี้ครูจะขอทวน
มาแล้วครับ
นั่นแหละครูบอกแล้วต้องมาครูทวนให้ตั้งแต่แรกเลยนะ แรกเลยนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ทัน พอมีเวลานิดนึง ทวนแล้วจดด้วยนะลูก ว่ารสไหนคืออะไรนะ ก็จะข้ามไปเร็วๆด้วย สลิงคารสรสแห่งความรักตรงกับนารีปราโมท ของไทยนะนารีปราโมท ความรักเกี่ยวพาราสี ครูจะข้ามไปเร็วๆนะคะจะได้ไปรสที่สองเร็วๆถึงมวยดินถึงมวยดินก็เป็น สลิงคารสต่อไปหาดสยรสสนุกสนานหัดหันษาไงนักเรียนนึกถึงหันษา อันนี้ของวรรณคดีไทยไม่มีค่ะ ครูเลยไม่บอกว่าตรงกับอะไรเมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอกเนี่ยตลกอ่านแล้วตลก ต่อไปกรุณารสตรงกับสัลปังคพิสัย คือรสแห่งความเมตตา สงสารเกิดความสงสารเศร้านะ ตรงกับของไทยคือสัลปังคพิสัย สินสมุทรสงสารแม่ ต่อไปรุทรสหรือเราทรสก็ตรงกับความโกรธเคือง โกรธเคืองก็คือพิโรธวาทางพิ นะคะพิพออีพิพิโรธวาทาง ของไทยนะคะรุทรสคือพิโรธวาทางของไทย นี่นางผีเสื้อโกรธที่สินสมุทรมาพูดทำให้เสียเวลาจะไปหาพระอภัยมณีไวๆหน่อย ต่อไปวีระรสวีระก็คือบุรุษที่มีความกล้านั่นเองนะคะ แสดงถึงความกล้าหาญ ต่อไปคน อันที่หก บทที่หก พยะพยะนึกถึงภัยอันตราย มีภัยอันตรายทุกคนก็ตกใจตื่นเต้นตกใจกลัวนะคะ แสดงถึงความกลัวดูตัวอย่าง ชี้หน้าด่าก็คือนางผีเสื้อโผล่มานี่ใครๆก็ตกใจกลัวนักเรียนเดี๋ยวก็ดูในบทประพันธ์ละกันให้ดีๆ ต่อไปพีพัตรสพีพัสรส รังเกียจน่าเกลียดชิงชังเกลียด ก็ดูลักษณะ เกลียดชัง ต่อไป อันนี้อภูตรส ความประหลาดใจแปลกใจ นึกไม่ถึง นึกไม่ถึง นี่สินสมุทรอยู่ๆก็มีอะไรเข้ามาอยู่ตรงหน้า เคยเห็นความงามของแม่ตกใจแม่รูปร่างหน้าตาเป็นเช่นนี้หรือ ต่อไปสารติรสคือความสงบสุข นี่ความสงบสุข ก็จบ ความสงบสุข ก็จำย่อๆนะคะ ที่รสของสันสกฤตตรงกับไทยก็มีอยู่3รสคือสลิงคารส สลิงคารส คือรสแห่งความรักของสันสกฤตก็จะตรงกับของนารีปราโมทความรักเกี่ยวพาราสีของไทยด้วยนะ ความรักครอบครัวด้วย ต่อไปรุทธรส รุทธรสคือความโกรธนะ ก็ตรงกับพิโรธวาทังของไทย อันที่3ที่ตรงกับไทยนะคะก็กรุณารสคือความเมตตากรุณาก็ตรงกับสัลปังคพิสัยคือความเศร้า ความเศร้าความโศก อะไรอาวรณ์ ก็เป็นอันว่า เข้าไปสอบนะคะในชั่วโมงให้เสร็จ เดี๋ยวครูจะปล่อยลิงก์เลย นักเรียนจะได้สอบให้ทัน มีด้วยกัน 20 ข้อนะคะ เดี๋ยวเตรียมเลยค่ะ แล้วครูปิดตรงนี้แล้วครูก็จะให้เรา